ความเมตตาและให้อภัยเป็นจิตที่ยิ่งใหญ่ ศีล คือเจตนางดเว้นการทำความชั่วทางกายทางวาจาทางใจ รู้ที่เกิดจากจิตคือ รู้จริง รู้ที่เกิดจากสมองคือ รู้หลอก พุทโธ คือยาชะลอความหลง ธรรม คือธรรมชาติ ธรรมไม่มีที่หมาย กาย คือลายแทงจิตเป็นขุมทรัพย์ คำว่าใช่ หรือไม่ใช่คือ การตั้งค่าของสมมุติ อยากและไม่อยากคือ ตัวขับเคลื่อนของความหลง อยากและไม่อยาก เรียกว่าตัณหา สมมุติบัญญัติคือ การตั้งค่า สมมุติบัญญัติเรียนไม่จบสิ้น เพราะมีการตั้งค่าเช่นตัณหา น้อมใจไปที่กาย ดูกายดูจิตคือที่เดียวกัน เพราะผู้ดูคือผู้รู้ผู้เดียวกัน ผู้ฉลาดเรียนรู้จากกายจิต ผู้อยากรู้ผิดเรียนภายนอก ธรรมคือประโยชน์ อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ธรรม สมมุติบัญญัติตั้งค่า หนึ่ง สอง เรียก หนึ่ง สอง หรือ สิบสอง ค่าถูกเปลี่ยนไปทันทีตามการตั้งค่า หรือ สอง หนึ่ง เรียก สอง หนึ่ง หรือ ยี่สิบเอ็ด ค่าถูกเปลี่ยนไปตามสมมติบัญญัติการตั้งค่า หรือศูนย์ถูกตั้งค่าว่าไม่มีค่า แต่เมื่อศูนย์ มาอยู่หรือถูกวางตำแหน่งอื่น ค่าของศูนย์ก็เปลี่ยนไปทันที ตามการตั้งค่าหรือสมมติบัญญัตินั้นๆทันที ของทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎของสมมติ ที่มนุษย์เป็นผู้กำหนดและตั้งค่าทั้งสิ้น นอกจากกฎธรรมชาติที่มนุษย์ไม่สามารถกำหนดและเปลี่ยนแปลงได้ตามต้องการเช่น ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความเป็นจริง ที่อยู่เหนืออำนาจการกำหนดและบังคับของมนุษย์ อยากไม่อยาก หมายไม่หมาย คือการตั้งค่า จิตที่ไม่หมายและไม่อยาก จึงเป็นจิตที่เป็นปกติสุข เกาะกระแสจิตไปกับพุทโธ ความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องแผดเผากิเลสอย่างยิ่ง ความอืดอาดเชื่องช้าเหนื่อยหน่าย ไม่เคยมีใครได้ดี นักปฏิบัติ หลงติดอยู่ที่ความพอใจ และไม่พอใจเป็นเครื่องอยู่ เอาความพอใจและไม่พอใจเป็นเครื่องอยู่ เมื่อพอใจได้สมใจก็เป็นสุข เมื่อไม่พอใจก็เกิดทุกข์ แต่ทั้งสุขและทุกข์ ก็ยังเป็นเงื่อนของสมมุติ ไม่มีใครคิดที่จะอยู่ตรงกลาง ระหว่างสุขกับทุกข์ เพราะตรงนั้นไม่มีทั้งความพอใจและไม่พอใจ แต่เป็นความพอ พอดี ผู้ที่หลงเพลินเล่นอยู่กับความพอใจและไม่พอใจ จึงได้หนังสือเดินทางแห่งการท่องเที่ยวของภพชาติติดตัวไปตลอด ความพอใจและไม่พอใจ เป็นอาหารชั้นยอดเยี่ยมของกิเลส อยากเมื่อไม่ได้อย่างที่อยากก็เป็นทุกข์ ไม่อยากได้แต่ได้ก็เป็นทุกข์ ใครจะว่าอะไรไม่ต้องไปสนใจ ใครเขาอยากได้อะไร เขาทำอะไร เขาก็ได้สิ่งนั้น ใครอยากได้อะไรก็ทำเอา ใครทำอะไรก็ได้สิ่งนั้น ไม่ต้องไปสนใจ ฝ่าโลกธรรมแปดออกไปให้ได้ เรื่องของโลกธรรมแปด เรื่องมงคลตื่นข่าว แตกซ่านกันไปไม่รู้จักจบ ฝ่าให้ได้ ทิ้งให้เร็วที่สุด ผู้ที่ทิ้งท่านจึงเบา ผู้ไม่เอาท่านจึงสบาย กลิ่นผู้ที่มีศีลมีธรรม จะหอมฟุ้งกระจายไปทั่วสามโลกธาตุ ตายก่อนห่อนรู้ธรรม ธรรมอยู่ฟากตาย สละตายจึงได้ธรรม ใจเฮ้ยใจใคร กายเฮ้ย กายใคร ผู้ใดกล่าวตู่ ผู้นั้นยังหลง หลงแผ่นดินแผ่นฟ้า ยังไม่น่าห่วงเท่าหลงกายา ตะวันบ่ายคล้อยคอยกายสลาย จิตไม่มีที่หมายตายจมกองทุกข์ เฮ้ยเฮ้ยเหวยเหวยคนอยากลาโลก ความทุกข์ความโศกเอาออกไม่ได้ จวบจนวันตาย ที่ไม่หมายต้องเจอ ผู้ที่ภาวนาได้ยากเพราะมองออกแต่ข้างนอก ไม่ดูใจตัวเองจิตจึงไม่สงบ ผู้ที่มีสติสังเกตจิตอยู่ตลอด ไม่เหลือวิสัย มีอยู่ในใจของทุกคน อย่ากลัวตาย กิเลสมันกลัวตาย รอดตายจึงได้ทำให้เอาชีวิตแลกธรรม ผู้ใดหมั่นพิจารณาจิต ผู้นั้นจะพบธรรมแท้ สุขแท้ นั้นคือที่สุดของผู้หยุดวัฏฏะ